าล เพราะไปตั้งไปตั้งรัฐบาลกันในราบสิบเอ็ด ถือเป็นการขโมยประชาธิปไตยนั่นคือวาทกรรมของเขาที่จริงมันไม่ใช่เป็นการขโมยใดทั้งสิ้น ตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองเป็นอันตรายมากไม่รู้จะไปประชุมที่ไหนก็เลยไปประชุมกันที่ราบสิบเอ็ด แต่เมื่อประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลุ่มเนวินยอมที่จะเป็นงูเห่าเพื่อจะพลิกข้างมาเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วอภิสิทธิ์ก็ได้เป็นนายกในสภา มันไม่ใช่เป็นการขโมยประชาธิปไตยใดๆทั้งสิ้นมันก็ไปยกมือในสภาเหมือนที่พี่หมักได้เป็นหรือสมชายได้เป็นก็ แนวเดียวกัน แต่ว่าเสื้อแดงก็ก็สร้างวาทกรรมขโมยประชาธิปไตยไปยังมาช่วยกันตามหาประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยไอ้พรบอันแรกเนี่ยที่เข้าไปผ่านวาระหนึ่งเนี่ยมันเป็นแค่นี้ ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะ คือประชาชนนั้นไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรถูกไหมจะจ้างมาหรือจะชวนมาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็คือชาวบ้าน ที่รู้สึกว่าชีวิตเขานั้นขัดสน ชีวิตเขานั้นเสียเปรียบเป็นผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ก็ถูกวาทกรรมครอบงำว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะอำมาตย์เนี่ยช่วงชิงทรัพย์สินของประเทศชาติไปหมด นะคนรวยทั้งหลายเนี่ยทำให้พวกเขาอับจนอยู่ทุกวันนี้ ก็มีคำว่าอำมาตย์และไพร่เกิดขึ้นจากวาทกรรมของคนพวกนี้เขาก็มากัน นั้นไอ้พรบที่จะยกโทษให้ตรงนี้เราก็ยอมกันแต่พอเข้าไปในช่วงแปรยติตั้งกรรมาธิการเพื่อไปศึกษาว่าไอ้ประโยคนั้นมันเป็นยังไงประโยคนี้จะเป็นยังไงประเด็นนั้นจะเป็นยังไงเขาเรียกขั้นแปรยติ ไอ้ประยุทธ์หัวเขียนมันก็บินมาหาทักษิณที่ฮ่องกง พอมันบินมาว่ามันกลับไป มันก็ไปเสนอว่าไหนๆก็ไหนๆแทนที่จะนิรโทษกรรมเฉพาะชาวบ้านพวกนั้นเอาเป็นว่าใครก็ตามที่มันเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเอาเป็นว่ายกโทษหมดเลยก็แล้วกันไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนั้นเรื่องที่มันเป็นคดีอยู่เนี่ยมันก็คือเรื่องที่เกิดปีห้าสอง ห้าสาม แต่มันเอาสุดซอยไปถึงปี สี่แปด สี่แปด สี่เจ็ดถึงสี่แปดเนี่ยนะครับ ก็เพราะอะไร มันต้องการเอาพันธมิตรเป็นพวก เพราะพันธมิตรโดนคดีปีสี่แปด สี่เก้า ที่ไปปิดสนามบิน มันก็เลยคิดว่าถ้าทำอย่างเงี้ย พันธมิตรเอาด้วยแน่นอน คงจะไม่มีใครมาจัดการ ขณะเดียวกันอภิสิทธิ์กับสุเทพก็โดนคดีอยู่ว่าเป็นผู้สั่งฆ่า เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คงเอาด้วยแน่นอนเห็นไหมคะมันมันหาพวกไงคะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่มันเป็นประเด็นอยู่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของปีห้าสอง ห้าสามเท่านั้นแต่มันลากไปไกลมาก แล้วเรื่องมันก็จบแค่ ห้าสามใช่ไหมคะ มันยาวมาถึง ปี ห้าหกเนี่ย แสดงว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปอนาคตมึงต้องยกโทษให้กูด้วย แสดงว่ามันต้องรู้ตัวว่ามันทำผิดอะไรไว้เยอะ ที่มันขึ้นมาครองบ้านครองเมืองในปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย มันคงทำอะไรไว้เยอะมาก เพราะแค่ปีที่มันครอบคลุมเนี่ยมันก็เห็นชัดแล้วถึงความที่มันครุกกี้มากๆพศที่มันเกี่ยวข้องมันคือปีห้าสอง ห้าสาม สองปีมันลากไปสี่สิบกว่าแล้วมันลากไปถึงห้าสิบหก แสดงมันป้องกันตัวมันเองไว้ไปไกลมากเลย ถ้าเกิดจะมีคดีอะไรอีกก็อย่ามายุ่งกับคุณนะต้องยกโทษให้ด้วยส่วนอะไรที่อยู่ก่อนหน้านั้นก็ต้องยกโทษให้ด้วยเพราะว่าทักษิณเองเนี่ย เข้ามาตั้งแต่ปีสี่สี่แล้วก็มาเป็นครั้งที่สองปีสี่แปดมันก็ไปไกลถึงขนาดนั้น ในนั้นก็ต้องมีคนโกง มีฆาตกร มีโจร มีอาเซนพวกเขาบ้านเผาเมืองมีครบหมดเลย ที่จะได้ นี่คือความเหิมเกริมอันที่หนึ่ง ที่เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็เป็นบุญของพวกเรา ที่ความอยากได้กฎหมายฉบับนี้ของมัน มันทำผิดไว้หลายเรื่องมาก หนึ่งมันกลัวการพิปราย มันก็ปิดปากคนที่เขาได้ลงชื่อไว้ ที่ขอสงวนคำแปรยติ คำว่าสงวนคำแปรยติก็แปลว่าฉันไม่พูดในที่ประชุม ฉันจะไปพูดในสภา คล้ายๆถ้าเกิดเราเป็นเสียงข้างน้อยแล้วเราพูดกับเสียงข้างมากเนี่ย นะคะยังไงยกมือก็แพ้ใช่ไหมคะเพราะนั้นก็บอกฉันขอสงวนคำแปรยติ ฉันจะไปพูดให้คนฟังในสภาหนึ่งจะไม่พูดกับพวกเธอ ปรากฏมันก็ปิดปากคนพวกนี้ไม่ให้พูดครบตามที่เขาลงชื่อไว้